ลูกปกติก็ไม่ทำแบบปกติก็ไม่ซื้อไก่มาทำเลยนะครับนี่ทำให้ลูกนะครับเพราะลูกไม่สบาย กินได้แต่อกไก่กับอาหารเหลว ก็เลยต้ม อกไก่ให้ไนล่า ต้มอกไก่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่เขามารับกลับเหรอ ครับหนึ่งครับ ล่ามา ล่ามา ล่ามานี่ ล่ามา มาแล้วมาแล้วไมเคิลมาแล้วนกนกผี เคิลนกยังอยู่เปล่าวะ
น่าจะอยู่พี่
กูไลฟ์ TikTok ด้วยล่าล่านกนกผี
ครับให้พี่ เรียกรอรปภมาอันนี้ไล่ให้ให้เรา
รอดูดิ ไอ้ไมเคิลเรียกรปภมาเลยมาช่วยไล่นกผี
ครับนอดมัน ยืนอยู่ตรงนู้นตัวนึง
ไมเคิลมึงลองส่องไฟดิ
เห็นเลยพี่
ไหนว่ามึงลองเอาเอากล้อง ไอ้ส่องดิ
ไหน
ไหนวะอยู่วะ ยังอยู่วะ
อยู่ครับ อยู่พี่อยู่อยู่
หรือป่วยปะวะ
แต่มันมันไม่บินหนีเลยพี่มันไม่กลัวคนเลยอะ
แล้วมานี่มาเข้าบ้านก่อน
พี่ระวังนะ โอ้ย
ป่วยเหรอ
อุ้ยมันมันให้จับเลยพี่
ปากเอาเอาไว้นอกบ้านก่อนนะพี่นะกลัว
ครับผม
ป่วยป่ะ
ไม่รู้แต่ว่าแต่
น่าจะป่วยไอ้นี่น่าจะป่วยครับเราไม่รู้
อ๋อป่วยสงสารมันน่ะ
ใช่ครับ
อ้าวสงสารมันน่ะ
เอายังไงพี่จะเลี้ยง
ไม่เลี้ยงกูกลัว
โอ้ยเขาเจ็บจับไปแล้ว
มีมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ไปไอ้เคิลไอ้เคิลไอ้เคิล
ที่จริงมันมีข้างบนด้วย
แล้วข้างบนยังไงวะ
มันมีมันมีข้างบนด้วยพี่ตรงเนี้ยตรงหลอดไฟเนี่ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปผม
เข้าในหลอดไฟเลย
ผมไปหยิบบันไดมาให้
ได้ได้
ได้ครับ ผมก็จับตัวเลยอะ
เออเขาเขากล้าจับนะ เรากลัวไอ้ไมเคิลก็กลัวอะ
ตัว
แล้วไอ้เขาแล้วเขาอยู่เขายืนนิ่งๆอะ
ใช่พี่
แล้วบ้านผมไฟช็อตเลยอะ
เดี๋ยวผมเอาบันไดมาให้
ได้ได้
ขอขอบคุณนะพี่นะไฟ
ครับผม
ไฟช็อตเลยพี่เปิดไฟไม่ได้ตอนนี้
อ๋อ
แสดงว่านกมาทำรังใช่ป่ะ
ใช่
มันช็อตใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออไฟเปิดไม่ได้เลยนั่นแหละมันนี่ลุงมา โอ้ยเนี่ยละวิ่งชนอุ้ยพ่อตกใจหมดเลยหนู โอ้ยกูเป็นผู้ชายภาษาอะไรวะเนี่ยกลัวยันนกได้ไหม ไปแล้วไปแล้วไอ้ไอ้เคลื่อนเรียกช่างมาซ่อม ไฟชั้นล่างเปิดไม่ได้มันช็อต เอฟ ซี ดู ผมนี่ซื้อ ซื้อปลามาจะต้มจะต้มกินดูดิ ดูดิ ซื้อปลามาจะต้มกิน นั่งก่อนลูกนี่ละพ่อคุยกับแฟนคลับอยู่นั่งนั่ง สวัสดีค่ะ เปิดเบเกอร์ไม่ เบเกอร์มันตัดอ่ะมันตัดเฉพาะข้างล่างอ่ะแล้วเมื่อกี้ผม ผมลองเอามืออ่ะ ลองเอามือปัดปัดอ่ะ ลองเอามือปัดปัดอ่ะมันเด้งกลับอ่ะอย่างนี้มันอันอะไรไหมครับ เอามือปัดปัดแล้วเด้งกลับอ่ะ เขาบอกช่างไฟไม่มาแล้วเดี๋ยววันนี้ ป้อนอาหารลูกลูกไม่สบาย ได้ล่ามา โชว์ เอฟ ซี หน่อยว่าหนูขอมือได้ไหมเร็ว ล่ามานี่ นั่ง เก่งมาก เออหรือเปล่านี่ เออมั่วไหม ค่อยๆเคี้ยวสิ ค่อยๆเคี้ยวค่ะค่อยๆเคี้ยวค่ะ ค่อยๆเคี้ยวค่ะ นั่งค่ะนั่งนั่งนั่งล่านั่งลูกนั่ง นั่งขอมือขอมือโชว์ขอมือโชว์ หนูหันหลังให้กล้องอ่ะคนก็ไม่เห็นความน่ารักของหนูสิ ผมครับ เดี๋ยวคนไม่เห็นความน่ารักของหนูนะในล่ามานี่ก่อนอ่ะล่ามานี่เออ มานี่ก่อนอ่ะล่ามานี่เออนี่ นั่งขอมือ ขอมือเก่งมาก เก่งมาก โอ้ยเฮียขึ้นตกใจหมดไอ้สัตว์ ไอ้เฮียเอ้ย
พี่มี พี่มีสกอตเทปไหม
กูตกใจหมดไอ้เฮีย
พี่มีสกอตเทปไหมครับ
นั่นแหละโทษลูกขอโทษลูก ตกใจหมด เอฟ ซี กำลังนึกเรื่องนกอยู่ว่าแบบ ไอ้เฮียถ้าเกิดกูอยู่คนเดียวแล้วแบบเขาไม่ยอมไปแล้วกูเดินทำไงวะ
เราก็ต้องหนีพี่
กูก็กลัว
ใช่
เอฟ ซี ไม่กลัวบางคนเก่งผมกลัว ค้างเหรอครับ ไม่เตือนนะครับ ค้างไหมยังค้างไหม เคยแล้วตกลงมีนกทำรังเจอป่ะ
ประมาณสามสามบ้านพี่
สามบ้านเลยเหรอเมื่อก่อนมีบ้านเดียวแล้วพอเอาออกมาสามบ้านเลยเหรอ
ใช่พี่
แล้วกูปลาเต่าเต้ยบัวกูอดกินไหมวันนี้
ไม่อดพี่
สะดุ้งหมดไม่ใช่ไม่ใช่ผมอะ ผมกำลังนึกถึงนกอยู่เพราะว่า นกเขาแบบ ยืนนิ่งมากเลยอะแล้วผมก็กำลังนึกอยู่ว่าถ้าไม่มียามมาช่วยเอานกออกอะ ผมว่าคงไม่กล้าเดินไปแถวต้นไม้อะผมกลัว เอาไม่กินได้ล่ะตกใจครับ เป็นโดคอมเมนต์ว่าอะไรผมมองไม่ไม่เห็นอะเห็นไหมติดอ่างเลยกลัว กลัวสัตว์ปีกผมอะ กลัวจริง เปียโนจ๋ายังอยู่นี่ อยู่กับคุณพ่อสิ ไฟดับชั้นล่างอะดิเปียโน บ้านพี่ไฟดับอะเลี้ยงไก่ไม่ได้เลย แล้วอย่าเบื่อมากเลยแม่งถามผมว่าเล่นเว็บอะไรเว็บอะไรเนี่ยผมไม่ได้เล่น กูก็ไปเชื่อกันอีกแล้ว ใช่ไฟช็อตเด้งกลับ ใช่ไหมมันเด้งกลับอ่ะ เอฟ ซี ผมเซ็งมากเลยผมอุตส่าห์ซื้อปลาเต่าเต้ยมา น้ำจิ้มกะลดความอ้วน กินปลาเต่าเต้ยทอดก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทอดลวก ดูดิ นี่นี่ นี่ปลาเต่าเต้ยนี่ ซื้อมาจะลวกกินอ่ะ นี่โอ้โห ลดความอ้วนครับไม่เป็นไรเดี๋ยวทำแบบมืดๆก็ได้ ทำแบบมืดๆก็ได้ พอแล้วลูก พอละพอละ ไฟข้างล่างก็เลยมืดเลย นี่เขามาเอานกผมมันไม่ได้อยากไล่นกเลยจริงๆผมมาให้ให้เขาอยู่ได้นะแต่พอเขามาอยู่บ้านผมอะไฟช็อต พอไฟช็อตแล้วบ้านผมก็เนี่ยเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ชอบ อึใส่รถผมอะ นี่ พี่แล้วมีลูกเขาอยู่ไหมไม่ฮะ
ไม่ไม่มีไม่มี
มีแค่รังฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับ เอฟ ซี ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเขาจะอยู่แค่เนี้ย ช่องเดียวแล้วทีนี้พอพอเอาเขาออกอ่ะก็เลยตามพวกมาอยู่แม่งหมดเลยตัวนี้ อยู่แม่งหมดเลยสี่ช่องสี่บ้านเลย แล้วก็ไฟช็อตประจำเลยสองสามรอบแล้ว ใช่ต้องทำห้องกระจกนะครับคิดอยู่ว่า อยากทำห้องกระจกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปแจ้งความจริงๆจังๆนั่นแหละไอ้พวก TikTok อ่ะนี่ขนาดผมลงขายรถวันเดียวยังมีคนเอาไปลงว่า เล่นเว็บเลย
เล่นได้ใช่ไหมพี่
เล่นได้เออแบบแย่มากเลยไอ้พวกหลอกคนอ่ะ อ๋อรถตู้ขายแล้วนะครับ จะขายเฟอร์รารี่ตกลงรถตู้เมื่อวานมีพี่เขามารับแล้วนะครับรถตู้พี่แล้วนกไปไหนแล้วพี่ นกตัวเมื่อกี้
อ๋อบินบิน
อ๋อไปปล่อยข้างนอกแล้ว
อ๋อบินบินออกไปแล้วเหรอ
ตอนนี้อ่ะตอนนี้บินออก
ฮะบิน
มันมีหลายมีหลายบ้าน
มีมีหลาย หลายตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไหนอะ
ไปแล้วพี่
ไปแล้วครับ
อันนี้ไปแล้ว
แล้ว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 ตัวที่ยืนนิ่งๆอะ
อ๋อ
อันนั้นไปปล่อยนอกนอกการครับ
ปล่อยข้างนอก
แล้วเขาบินไหมหรือไม่
ไม่ไปปล่อยไป ตีกำแพง
แล้วเขาป่วยอะพี่
น่าจะใช่
แล้ว
ขอขออันนี้หน่อย
น่ากลัวนะแต่พี่ พี่ไม่กลัวนะเก่งจัง
ที่สองเอาดูคัตเตอร์ไปสอง
เคลื่อนกินปลาต้มกับกูปะล่ะ
ผมจะคิดยังกินข้าว
หรือกูเก็บไปกินพรุ่งพรุ่งนี้ด้วยรอไฟมา
กินตอนนี้อะไรพี่ก่อนนอนกินสักนิดนึง
เอาเหรอ
ใช่ใช่จะได้สบายท้อง
โอ้จะได้สบายท้องเหรอ สบายท้องแต่ไฟไม่มีเดี๋ยวกูจะสบายไหมเนี่ย
ทำได้พี่พี่ทำอันนี้
เฟอร์มีคนติดต่อมาสองสามคนแล้วนะครับ เออ เอฟ ซี เอ้ยเคลื่อน เอฟ ซี ก็บอกว่านกโลกเยอะเนาะ
ใช่ครับใช่ไม่คุ้มดิ
จริงๆก็ไม่ได้อยากไล่หรอกครับแต่ว่า เขาชอบแบบ ทำไหมเนี่ย ทำ อะไรนะ ทำไฟช็อตอะ พี่ยูสวัสดีครับพี่ยู เสียยูจะซื้อรถตู้ดิเสียยูแปดริ้วอะ ใช่ไหมพี่ยู เสียยูแปดริ้วสวัสดีครับพี่ยูอยากได้รถตู้เล็กซัสดิพี่ยูอะสนันตชัดฝนเหรอ ฝนตัวจริงหรือตัวปลอม ฝนตัวจริงหรือเปล่า เวลามานี่ สวัสดีครับรถตู้ทั้งใจพี่ยูดีครับ นายล่าอย่าดื้อ เข้าบ้าน มานี่ รอตัวจริงโอเคเดี๋ยวกดตามไปนะ กดตามไปนะฝนกดตามไปแล้ว สวัสดีจ้าฝนไม่เจอนานเลย โอ้ย เช็ดหน้าจอก่อน ใครไลค์
พี เค ค่ะ
ฮะ
พี เค กัน three two one
โอ้โหเห็นพี่ไลฟ์ไม่ได้เลยเห็นพี่ไลฟ์ไม่ได้ต้องไลฟ์แข่งแย่งคนดู
เอาละสิ
ฮะ
ไม่ยอม
เห็นพี่ไลฟ์ไม่ได้ต้องแย่งยอดต้องโชว์แบบคนดูเยอะกว่า
ไม่จริงเลยพี่นิกกี้ใส่ร้ายหนูทำไมอ่ะ
เอา แล้วไม่บอกด้วยว่าจะไลฟ์เนี่ยไม่ไม่ไม่พูดด้วย
พี่นิกกี้พี่นิกกี้ยังไม่ตอบหนูเลยพี่นิกกี้ก็ไม่บอกพี่นิกกี้จะไลฟ์เหมือนกัน
ไม่ใช่พี่ไลฟ์เพราะว่าเมื่อกี้พี่เจอนกผี
เห็นแล้ว
แล้วไฟในบ้านพี่ชั้นล่างอ่ะมันดับเพราะว่าไฟมันช็อต แล้วพี่ซื้อปลามาพี่อยากกินปลาต้มพี่ทำไม่ได้ไฟดับ
<laughs> มาทำบ้านหนูได้
โอ้ย
โอ้ย ทุกคนทำไมครั้งนี้มันสูสีล่ะ พี่คีระวันนี้แบนนะคะวันนี้พี่คีระแบนจากไลฟ์นะ อุ๊ย คุณค่ะ ทุกคนให้พี่นิกกี้เยอะๆพี่นิกกี้จะได้เอามาเปย์หนูต่อ
ไม่มีทางอ่ะ เอฟ ซี ให้เขาชนะเถอะ คืนนี้ผมจะได้มีความสุข
หัวพี่นิกกี้มันยุ่งแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ยุ่งเพราะว่า มึนหัวเรื่องนกอยู่เพราะว่านกมันมาทำรัง สี่บ้านยังไงตอนแรกไม่อยากไล่เขาออกหรอกก็อยากให้เขาอยู่อย่างมีความสุขอะไรแต่ว่า ไฟพี่ช็อตบ่อยพอไฟพี่ช็อตบ่อยแล้วก็เขาชอบมาขี้ใส่รถพี่ แต่พี่ก็ไม่กล้าเอาเขาออกพี่กลัวแต่ว่า ล่าสุดไอ้หินมาเอา เขาออกพอเขาออกปุ๊บเขาว่าโมโหตามเพื่อนมาทำรังเต็มเลย โอ้ขอบคุณครับพี่คิระพี่คิระโอ้ให้น้องดีกว่าพี่ ย้ายผมชนะเลยพี่คิระ เดี๋ยวงานจะเข้าพี่กับผมนะ
พี่คิระเอาอีกแล้วทำไมทำแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
งานจะเข้าพี่กับผมนะพี่คิระเขาแบนหมดพี่เขาไม่สนหรอก
ทำไมพี่คิระทำแบบนั้นอีก
ไนล่า ไม่เคยเล่นกับไนล่าก่อนดิ
ได้ครับพี่ ไปล่าไหมไปล่า
หรือกูต้มปลากินแค่นิดเดียวพอ
ได้
เหรอต้มแบบมืดๆเลยนะ
ยังเชื่ออีกเหรอคือเชื่ออะไรเหรอคะ
นี่หนูถึงบ้านนานยังอ่ะ
เออตอนที่พี่นิกกี้เจอนกเลยอ่ะหนูเขียนไปแล้วพี่นิกกี้ไม่เห็น
อ๋อไม่พี่ไม่ได้ดูเลยดิเมื่อกี้หนูมาพิมพ์พี่ไม่เห็นเลยพี่ยังถาม เอฟ ซี อยู่เลยว่า ว่าหนูพิมพ์มาว่าอะไร หนูพิมพ์มาว่าอะไรแล้ว bad word ตลอดเลยเหรอ
โอ้ใช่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 เพราะพี่นิกกี้บอกพี่เขาพูดแล้วพี่นิกกี้ก็
คืออะไรอ่ะ bad word ตลอด
พูดคำหยาบเลย
เอาพี่พูดกับใครอ่ะ
เออ อุทานนะคะ
อ๋อพี่อุทานพี่ไม่ได้พูดหยาบพี่อุทาน
ใช่ใช่
คนดูหนูเท่าไหร่
สองพันแปด
เฮ้ยเอาดีๆชัวร์ป่ะไอ้เคิลเช็คยอดดิ คนดูเปียโนเท่าไหร่อย่ามาขี้โม้
ใช่พี่นิกกี้เอาคน
ไอ้เคิลเช็คยอด
สองพันเก้าเองตอนนี้ พี่นิกกี้สามพันหกเหรอ ก็พี่นิกกี้ไลฟ์ก่อนอ่ะ ไม่แฟร์เจอนกไง
เงินสามพันพี่
เปียโนสามพันเปียโนสามพัน เปียโนสามพันนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นหยิบโชว์หยิบโชว์หยิบโชว์
โชว์โลสามพัน
เปียโนสามพันหนึ่งของพี่สามพันเก้าไม่ใช่บอกพี่ตั้งแต่ขี้โม้ขี้โม้
มันหมั่นไส้มากของนี้ออกมาดูหนูเลย
ฝึกเป็นเด็กโกหกเปียโนอย่าฝึกเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะ
อะอะไรเมื่อกี้หนูหัวหนูสองพันแปด
โกหกนะเมื่อกี้หนูบอกหนูสามพันแปด พี่เช็คสามพันหนึ่ง
สองพันแปด
อ๋อสามพันแปดพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษหู
พี่นิกกี้อะไรเนี่ย
หูพี่ไม่ดี หูไม่ดีหูพี่ไม่ดี
รู้ รู้แล้ว
หูพี่ไม่ดีพี่ฟังผิดเอง
สอนสอนแฟนว่าว่าหนูเป็นเด็กเลี้ยงแกะเฉยเลยอ่ะ เด็กไม่โก
อ้าว
เด็กไม่โก
ถ้าหนูขี้โม้อะ
หนูไม่โม้
ถ้าหนูขี้โม้กันทุกวันแล้ว
หนูทุกคนหนูตีพี่นิกกี้ทุกวันแล้ว พี่กี้หนูโม้ไปแต่พี่นิกกี้เลยทุกคนรู้ว่าหนูโม้กับพี่
อ้าวแล้วพี่กิกกี้พี่กิกกี้เนี่ยเป็นลูกปีศาจแท้ๆให้น้องถูกต้องแล้วเก่งมากพี่กิกกี้เก่งมากให้น้อง
พี่ หรอ พี่กี้ ไลค์กับพี่คีระเลยพี่คีระ ไม่ไลค์พี่คีระเลย ไลค์
พี่คีราเขาเพิ่งให้ universe หนูไปไงเมื่อวานอะ
ออกมาอันนั้นคือเมื่อวานอันนี้คือวันนี้อะวันนี้เขาไม่
ลืมไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ ตอนที่หนู
แล้วเปียโนลืมเหรอ
พี่คีระก็ ไม่ให้หนูเลยแล้วพี่คีระก็มาให้ตอนที่หนู พี เค แพ้แล้ว
อ้าว ลืมไปแล้วว่าเขาให้ universe
ค่ะ ฮะแต่ว่าพี่คีระให้พี่นิกกี้เยอะไม่ให้หนูเลยอ่ะ
พี่คีราพอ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 แล้วลูกพี่
พี่กี้ขอบคุณค่ะอ้าวหนูก็ยังแพ้ หนูก็ยังแพ้ดีอะ
แล้วพอแล้วลูกลูกพี่ผมครับ
ขอบคุณนะคะพี่กิกกี้
โอ้ยนี่แสบมากเลยเนี่ยนี่ไลฟ์ไม่บอกเลยนะขึ้นแล้วแล้วมาไลฟ์แย่งยอดคนดูด้วยนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่มาไลฟ์เพื่อที่จะได้คุยไง
ถ้า ถ้าถ้า เอฟ ซี ไม่บอกพี่ก็ไม่รู้นะว่าไลฟ์นะจน เอฟ ซี บอกว่าเป็นโนไลฟ์อยู่พี่เธอต้องเข้าไปเช็คว่าจริงหรือเปล่าอ้าวแย่งยอดไอ้ขึ้น
ยังไง
เหมือนแบบเหมือนกูเปิดร้านชานมตรงเนี้ยแล้วอยู่ดีๆอ่ะมา
ลูกค้าน้อยลง
ลูกค้าน้อยลงแล้วพอเห็นอีกร้านนึงเปิดข้างๆอ่ะตัดราคา
ไม่ใช่เลย
นี่คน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  คนกันเองแท้ๆนะเนี่ย พี่กีฬาขอบคุณครับพี่
ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะแล้วทุกคนรู้ได้ไงว่าหนูไลฟ์อยู่อะค่ะมันแจ้งเหรอ
มันขึ้นโชว์ไงเปียโน อ๋อนี่ตั้งแต่หนูไปตอนบ่ายมาหนูก็เพิ่งกลับกลับบ้านเลย
อืม หนูเพิ่งกลับบ้านเลย
อ๋อหรือว่าหรือว่าที่ไลฟ์เพราะอยากคุยด้วยเพราะทักมาแล้วพี่ไม่ได้ตอบพี่ยุ่งกับเรื่องนกผีอยู่ ใช่ไหม
นี่น่าจะหลงตัวเองแล้วไม่ใช่เลย
เฮ้ยเคิร์ตั้งแต่ลงตัวเองแล้ว แล้วทีนี้ไอ้เคิร์กูไม่ต้องกูไม่ต้องจอดรถหน้าหมู่บ้านก็มีปัญหานะ
ครับ ทำไมพี่
บอกว่ากูไม่มีความพยายามแล้วในการเดินไปที่บ้านเขา
ใช่ เมื่อก่อนทุกคนเห็นในไลฟ์ใช่ไหมที่เมื่อก่อนพี่นิกกี้จะเดินมาง้อหนูจากหน้าหมู่บ้านคือขับรถมาจอดหน้าหมู่บ้านแล้วก็เดินเข้าบ้านมาง้ออ่ะตอนนี้พี่นิกกี้สามารถจอดได้หน้าบ้านหนูแล้ว ไม่มีอีกแล้ว
แล้วก็บอกว่าไม่มีความพยายามแล้วเอ้า
คนไม่พอใจ
กลายเป็นอย่างนั้นซะอีก
ใช่พี่นิกกี้ไม่มีแล้วที่มาจอดหน้าบ้านแล้วเดินไปส่งหน้าซอยอ่ะ
เอ้า
พูดอีกแล้ว
แล้วเมื่อวานเมื่อวานเขาบอกว่าพี่นิกกี้ไม่ได้ให้อะไรหนูเลย แล้วทีนี้ กูก็ต้องแบบ มองเขาว่าเอ้าแหวนนำหายไปแล้วไปแล้วเหรอ ลืม ลืมแล้ว
ตลก
ลืมหมด
ใช่ เนี่ยมีแต่คนบอกว่าหมดโปรแล้วไง
เอาอีกแล้วหมดโปรแล้ว หมดโปรแล้ว
หมดโปรแล้ว สามสี่เดือนก็หมดโปรแล้วสิ
นี่
อ๋อพี่กี้รู้
หมดโปรแล้ว
แล้วนก
เขาป่วยอ่ะ แต่เขาป่วยมายืนนิ่งๆพี่ก็กลัวไง มายืนแบบมายืนไม่ขยับยืนเป็นรูปปั้นเลยอ่ะ แล้วก็หน้าเขาจ้องไปทางห้องคอมอ่ะ
เพราะว่านกตอนกลางคืนไม่น่าจะอยู่แล้วสิ
พี่กลัวสัตว์ปีกอ่ะ
ตอนกลางคืนไม่น่าอยู่ตอนกลางคืนแล้วอ่ะ
พี่ก็ตอนแรกก็คิดว่าเขาหลับเปล่าพี่เลยถามไมเคิลว่าเขาหลับเปล่าไมเคิลบอกว่าไปไล่แล้วมันก็ไม่ไม่ไปอ่ะ แต่ตอนนี้เปียโนคนดูเท่าไหร่อ่ะ
น้อยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
จะขิงเหรอ ทำไม จะขิงใช่ไหม
ไม่ได้ขิงถามด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะไม่รู้ว่ายอด
สามพันแปด เก้าตอนนี้
ว่ายอดคนดูหนูเท่าไหร่
สามพันเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยพูดปุ๊บคนย้ายมาห้องหนูแล้วนะ สามพันหนึ่งแล้ว
ไมเคิลของเราเท่าไหร่วะ
สี่พันสี่พันสามพี่
ฮะ
สี่พันสาม
เอาดี
สี่พันสาม
เฮ้ยเท่าไหร่
โอ้สี่พันสี่แล้ว
เฮ้ย นี่ขนาดโดนแย่งยอดเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วถ้าเขาไม่มาแย่งยอดเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดพันเจ็ด
ใช่พี่น่าจะเจ็ดพันแปดพันอ่ะ
ไม่พอใจได้ขึ้น ไม่พอใจเลยเนี่ย
โอ้สี่พันห้าแล้วพี่
ไม่พอใจได้ขึ้นเลยเนี่ย
พี่กี้น้อยมาก ขิงอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ลงอัพคลิป TikTok แล้วจ้ามันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
คลิปอะไรอ่ะ
ไม่อัพคลิป TikTok ก็เหรอเดี๋ยวนี้
ก็หนูไม่มีวิดีโอให้ลง
ถ่ายด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ เพราะพี่นิกกี้ก็จะให้หนูแท็กพี่นิกกี้แล้วคนก็จะไป
ฮะ
follow พี่นิกกี้แล้วก็ไปวิวพี่นิกกี้ใช่ไหม อืม ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คน follow เพิ่มกี่คนวันละกี่คน
เยอะมากป๊าป๊ามาไลฟ์กับหนูเร็ว ไม่ยอม เดี๋ยวนี้หนูจะแสน follow แล้ว follower จะแสน
เฮ้ยในใน TikTok แสนกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ไอจีอ่ะ
ตอนตอนเจอกันวันแรกเท่าไหร่นะคน follow อะ
ไม่รู้อะ like สามสิบเคมั้ง
สามสิบเคชัวร์หรือเปล่า เอฟ ซี จำได้ไหมครับ ตอนเจอน้องเมื่อก่อนคน follow เท่าไหร่ TikTok ช่วยบอกยอดหน่อย
TikTok ตอนนั้นเขาบอกแค่ สิบห้าจุดแปด
หมื่นห้าเหรอ
เค สิบห้าจุดแปด
เอฟ ซีบอกหมื่นสามด้วย
ไม่ใช่นะสิบห้าจุดแปดจุดเจ็ดอะ
เพื่อนเมื่อก่อนเขาไลฟ์คนดูเท่าไหร่วะกูเคยแคปมาเจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
เจ็ด เจ็ดสิบห้าคนเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ทวงบุญคุณนะคะอันนี้ หนูไปแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่หนูหนูละ ไลฟ์เลยเดี๋ยวพี่ไปต้มปลากิน
พี่ พี่กี้สอนหนูขิงแล้วก็โมอ่ะ
อ้าว
ฮะ พ่อเต้นเลยพ่อไม่ชอบพี่นิกกี้หรอก
พ่อเขาชอบผมเขาคุยกับผมทุกวัน
อ้าวพ่อก็คุยกับหนูเขาก็ไม่ได้ชอบหนู เขาคุยกับหนู
เขาคุยกับผมตลอด
ไม่จริงเลย
เขาคุยกับผมตลอด
ไม่ หนูไปแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่พี่ไปเองหนูไล่เลยเดี๋ยวพี่จะไปต้มไอ้นี่กินต้มปลา โอ้ยขอบขอบคุณครับ
เอา บ๊ายบายทุกคน
พี่บินบินขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ หนู
บาย
ไม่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 หนูหนูไล่ไล่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูหนูดีกว่า
How to
เดี๋ยวพี่จะไปต้ม ต้มปลากินแล้วเพราะพี่จะไปส่งไมเคิลกลับบ้านด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
หนูไล่เลยหนูไล่หนูไล่ โอเคหนูหนูไล่นะเดี๋ยวพี่ไปดูหนูดีกว่า เอฟ ซี บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมไปผมไปต้มต้มปลากินก่อนครับ หนูไลฟ์คุยกับ เอฟ ซี เลย คนจากห้องพี่จะได้ไปห้องหนูไง คนจากห้องพี่จะได้ไปห้องหนูไงไอ้ไมเคิลเดี๋ยวเขาแซงกูออกก่อนดีกว่า
ได้แล้ว
แต่หนูจะต้องไปแล้วค่ะหนูจะไปอาบน้ำสระผมเพราะว่าโอ้โหพี่นิกกี้ลงแล้วคนดูหนูเยอะเลย แต่ว่าหนูอันนั้นนะคะ หัวเหม็นแล้ว <laughs> บายบาย สิบนาทีเลย พี่นิกกี้ไม่ต้องมาให้หรอก <laughs> คนที่เขียนอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้หนูไม่ได้มาไลฟ์หนึ่งทุ่มแล้วนะคะเหมือนจะเปลี่ยนเป็นวันศุกร์แต่ว่าเดี๋ยวบอกอีกทีนะคะ แต่ว่าหนูจะไปแล้ว ทำไมเดี๋ยวนี้คนดูเยอะ กินน้ำคนดู ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไลฟ์ทุกวัน อ๋อเพราะทุกคนเลิกดูแล้วใช่ไหมเอ้ยเลิกทำงานแล้ว น้ำแก้วนี้มันไหลหมด เออตั้งแต่เช้าแล้ว สวยใช่ไหมคะพี่นิกกี้ซื้อให้ทุกคน แต่ว่าพี่กีกี้คือ เอ่อ เทพพี่นิกกี้เหรอคะ หมายถึงว่าเป็น เอฟ ซี พี่นิกกี้ด้วยใช่ไหมคะ เป็นเราเล่นบอลตำแหน่งอะไรหนูเล่น striker ค่ะกับ midfield ตอนเด็กๆ อืมขอบคุณครับ บ๊ายบาย <laughs> ทุกคนแบบเบลอ บ๊ายบายทุกคน หนูจะไปแล้ว สระผมเพราะต้องสระผมทุกวันเลยบ๊ายบาย ดูดูดูพี่นิกกี้เขียน เขียนว่าอะไรรู้ไหม ไม่ไม่กล้าพูดเลย แต่ว่าเจอกันไหมพี่นิกกี้เขียนรู้ไหม ตอนนี้เลยเดี๋ยวแคปให้ทุกคนดูเลยพี่เขียนว่า อุ้ยพี่นิกกี้อยู่